หกสัญญาณพบงานที่ชอบ วันนี้จะมาพูดถึงการที่จะค้นพบงานที่เราชอบนะครับ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยทำงานอยู่ทุกวันก็รู้สึกว่า ทรมานเป็นทุกข์นะครับ ไม่ได้ชอบแต่ว่าก็มีความจำเป็นในการทำเพื่อที่จะได้มีรายได้ในการที่จะมาใช้จ่ายนั่นเองครับ วันนี้ก็เลยจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจกับ หก สัญญาณพบงานที่ชอบมาเล่าให้ฟังกันครับว่าสัญญาณแบบไหนที่จะเป็นตัวบ่งชี้หรือบ่งบอกว่าเราเจองานที่เราชอบแล้วนั่นเองครับ ซึ่งในชีวิตของการทำงานนะครับ ไม่มีใครอยากจะเปลี่ยนงาน ไม่มีใครอยากจะ ทำงานที่ตัวเองไม่ชอบอย่างแน่นอนครับ เพราะการที่จะไปทำงานที่ตัวเองไม่ชอบนั้นล้วนแล้วแต่ทำให้เราเป็นทุกข์นะครับ แล้วก็บางครั้งเราจะไปเปลี่ยนงานเนี่ยหรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆ บางทีก็ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าจะต้องปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่นะ แล้วสังคมในปัจจุบันก็เป็นสังคมแห่งการเร่งรีบนะครับ ทุกคนก็ต้องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เพื่อที่จะได้ทรัพยากรหรือว่าได้ตำแหน่งได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ได้โอกาสต่างๆตามมาด้วย แต่ถ้าเราเจอสิ่งที่เราชอบแล้วล่ะก็งานนั้นเราก็ทำอย่างมีความสุข แล้วโอกาสที่เราจะเติบโต ในสายงานก็มากขึ้นมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ แล้วก็คงจะไม่มีคำว่าลาออกจากงานบ่อยๆนะ เพราะว่าเราเจอสิ่งที่เราชอบแล้วนั่นเอง วันนี้ก็เลยมาพูดถึง หก สัญญาณพบงานที่ชอบกันครับว่าสัญญาณอะไรนะที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าเราพบงานที่เราชอบแล้วนั่นเองนะครับ สัญญาณอย่างแรกเลยนะครับ เคยไหมครับว่าวันอาทิตย์ตอนเย็นแล้วรู้สึกว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานอีกแล้ว รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้วไม่อยากทำเบื่ออะไรแบบนี้ครับ หรือตื่นมาตอนเช้าแล้วไม่อยากจะออกจากบ้านเพื่อที่ไปทำงานแบบนี้ อันนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า งานที่เราทำอยู่ตอนนี้ไม่ใช่งานที่เราชอบแน่ๆเลย หลายคนนะครับรู้สึกงองแงบ่นนะครับ รู้สึกไม่อยากจะตื่นออกไปทำงานในทุกเช้านะ โดยเฉพาะเช้าวันจันทร์แบบนี้ครับ อันนี้แหละก็คงจะเป็นงานที่เราไม่ได้ชอบ ไม่อยากจะไปทำ รู้สึกเป็นทุกข์นะครับ ซึ่ง ช่วงแรกๆของการทำงานก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นก็พอทนได้ แต่พอนานไปนานไปนะครับ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดไฟ รู้สึกเบื่อหน่ายกับงานนะ แต่ก็ต้องยังฝืนทำงานต่อไปด้วย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าก็ต้องการเงินเดือนมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ หรือจะมาผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับ ให้ลูกนะครับ อะไรต่างๆนั้น ก็ทำให้เป็นตัวบ่งชี้ได้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะตื่นขึ้นมาทำงานในทุกๆวันนะ มีพละกำลังอยากจะไปทำงานนั่นแหละ คุณกำลังเจอสิ่งที่ใช่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดคุณ ตื่นมาไม่อยากไปไม่อยากออกจากบ้านนะครับ แล้วก็รู้สึกตัวเองหมดไฟเป็นทุกข์นะ แล้วก็อยากจะลาออกในทุกๆวันเลยทีเดียวแบบนี้ก็คงจะไม่ใช่งานที่ใช่แน่ๆเลยครับ เพราะฉะนั้นใครที่แบบตื่นมาอยากทำงานในทุกๆวันนะ อย่างมีความสุขตัวนี้แหละก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเจองานที่ใช่แล้ว เป็นสัญญาณแรกแบบง่ายๆเลยนะครับ สองครับ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทำให้ตัวเองมีความสุขในทุกวันนะสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวบอกได้ว่าคุณเจองานที่ใช่ก็คุณรู้สึกว่าคุณได้เรียนรู้ได้ทำอะไรใหม่ๆในทุกวันนะครับหรือได้ลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆจากการทำงานได้เรียนรู้โลกในแบบที่คุณไม่คุ้นเคยในแต่ละวันนะครับแล้วก็ รู้สึกว่า ได้อะไรใหม่ๆได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะเหมือนกับ ทำไปแล้วยิ่งมีพละกำลังทำไปแล้วยิ่งหัวใจเติบโตแบบนี้นะพองโตนะครับหัวใจพองโตแบบเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่งานที่น่าเบื่อนะมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นรูทีนซ้ำๆซากๆจำเจนะทำให้เราได้เรียนรู้คนเรียนรู้งานได้ประสบการณ์ใหม่เปิดโลกใหม่ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าได้กำไรชีวิตแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วงานแบบนี้แหละก็เป็นงานที่คุณพบงานที่ใช่แล้วสำหรับคุณนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสัญญาณที่สองนะ ต่อมาครับสัญญาณที่สาม สัญญาณที่สามก็คือ รู้สึกว่าทำงานแล้วเวลามันผ่านไปเร็วนะครับ หลายคนนะครับถ้ารู้สึกเป็นทุกข์เนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้ยเมื่อไหร่มันจะ หมดเวลาทำงานสักทีหรือเลิกงานสักทีนะจะได้รีบไปตอกบัตรแล้วรีบกลับบ้านแต่สำหรับคนที่เจองานที่ใช่อย่างมีความสุขแล้วแล้วก็วันเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะในทุกๆวันรู้สึกว่าสนุกมีความสุขนะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าอยากให้มันยาวนานมากขึ้นนะซึ่งก็ฟังดูแล้วก็แปลกประหลาดนะครับคนส่วนมากแล้วก็รู้สึกว่าทำงานแค่แปดชั่วโมงก็รีบกลับบ้านแล้วหรืออยากจะให้มันหมดหมดวันอย่างเร็วๆเลยแบบนี้แต่คนเนี้ยทำงานแล้วก็เพลิดเพลินรู้สึกเขามีความสุขแล้วก็จดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหรือสิ่งที่กำลังทำอยู่ โดยที่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะแล้วก็ไม่อึดอัดด้วยโดยทำทำไปสักพักรู้สึกว่างานนั้นก็เสร็จแล้วแล้วก็หมดวันแล้วแสดงให้เห็นว่า อันนั้นแหละคุณเจองานที่คุณใช่แล้วแหละสำหรับคุณนะครับ สี่ครับ งานที่ทำให้มีความสุขมันคล้ายๆข้อเมื่อกี้นะข้อเมื่อกี้จะรู้สึกว่าวันเวลานั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วทำงานไปอย่างเพลิดเพลินมีความสุขในทุกวันแต่นี่คือ ทำแล้วมีความสุขครับคำว่าทำแล้วมีความสุขคืออะไรครับทำรู้สึกไม่กดดันไม่รู้สึกเครียด ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายไม่รู้สึกซ้ำซากจำเจไม่รู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วทำงานนี้แล้วรู้สึกอยากจะทำมากขึ้นทำงานนี้รู้สึกอยากจะทำนานๆทำงานนี้แล้วรู้สึกมีความสุขทำงานนี้รู้สึกหัวใจพองโตทำงานนี้แล้วรู้สึกว่าได้ประสบการณ์ได้กำไรชีวิตใหม่ๆเข้ามาแบบเนี้ยก็คือเป็นลักษณะของคุณเจองานที่ใช่สำหรับคุณแล้วเพราะว่าตัวคุณเองนั้นรู้สึก ทำงานอย่างมีความสุขตลอดทั้งวันได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับข้อห้าแล้ว ข้อห้าคืออะไรครับ รู้สึกว่า สามารถที่จะบริหาร work life balance ได้ดีครับ ก็คือว่าสามารถวางแผนจัดการเวลาต่างๆของชีวิต รวมไปถึงเวลาของงานได้ดีด้วย ถ้าเราสามารถที่จะแบ่งเวลาสิ่งต่างๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาส่วนตัวนะ เวลาครอบครัว เวลาพ่อแม่ เวลาเพื่อนนะครับ เวลาของชีวิตในการออกกำลังกายต่างๆ เรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัว พอเหมาะพอเจาะนะ การทำงานเนี้ยมันสามารถที่ทำให้เรามีชีวิตในด้านอื่นๆได้ด้วยแบบพอดีพอดีนะครับ มีเวลาในการพักผ่อนนะ มีเวลาในการเข้าสังคมนะ มีเวลาในการให้เวลากับครอบครัวนะครับ แบบนี้แหละก็เป็นสิ่งที่ถือว่างานนี้มีความเหมาะสมแล้วก็ลงตัวกับคุณเลยทีเดียว โดยคุณรู้สึกว่าคุณไม่เครียดไม่เหนื่อยจนเกินไปสำหรับงานนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณแล้วล่ะว่างานที่คุณทำนั้นน่ะมันตรงกับสิ่งที่คุณชอบ ทำให้คุณไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือเครียดจนเกินไป เราก็สามารถที่จะวางแผนการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตต่างๆได้อย่างลงตัวพอเจาะเหมาะเจาะเหมาะเหม็งด้วยนั่นเองล่ะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อหกแล้ว ข้อหกนะครับ จะรู้สึกว่าเรารักตัวเอง มีความภูมิใจกับตัวเองมากขึ้นนะ คนที่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าภูมิใจ รู้สึกชอบตัวเองแบบนี้นะครับ ความหมายนี้อาจจะ ไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ ถ้าพูดง่ายๆคือว่าเราทำไปแล้วเรารู้สึกเราภูมิใจในงาน เรากล้าที่จะบอกคนอื่นว่าเราทำงานแบบนี้นะ มีความภูมิใจ มีความที่จะ รู้สึกรักชอบตัวเอง ในลักษณะแบบนี้แบบนี้แหละ เพราะว่าโดยปกตินะครับ ถ้าคนที่เขาเครียดกดดันอึดอัดไม่มีความสุข รู้สึกแย่กับตัวเอง ไม่ชอบตัวเองนะ เบื่องานเกลียดตัวเอง บางครั้งทำให้เกิด อาการของโรคซึมเศร้านะครับ สูญเสียความมั่นใจ หรือหมดความมั่นใจของตัวเองไปเลยแบบนี้ก็ถือว่าไม่ใช่งานที่ใช่แน่นอน คนที่จะเจองานที่ใช่ก็ต้องรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความสุขชอบตัวเองในเวลานี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าทำงานนี้แล้วรู้สึกดีกับตัวเองภูมิใจนะครับ แล้วก็อยากที่จะทำงานนี้แบบนี้แหละ ก็คือได้เจอสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองแล้วนั่นเองครับ ก็คือได้พบงานที่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเจอทั้งหกสัญญาณนี้แล้วนะครับ ก็เป็นตัวบ่งชี้ได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะว่าคุณกำลังเจองานที่ใช่ งานที่ชอบแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ก็พัฒนางานต่อไปให้เติบโตในหน้าที่การงานและก็โอกาสต่างๆ ก็จะตามมาด้วยนั่นเองครับ แล้วท่านผู้ฟังมีวิธี หาตัวเองว่างานอะไรเหมาะกับตัวเองแบบไหนบ้าง แล้วจะมีสัญญาณอะไรนะที่เป็นตัวบอกบ้างนะครับ วันนี้เรายกมาทั้งหมด หก สัญญาณ เจองานที่ชอบมาเล่าให้ฟังกันแล้วครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ หก สัญญาณเจองานที่ชอบ